ในการดูยอดสต็อกของสินค้าตัวหนึ่งนะครับ จะมีค่าที่สำคัญอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว Stock on Hand นะครับ แล้วก็ Forecast นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สอง ตัวนี้ใช้งานต่างกันยังไงนะครับ ให้เข้ามาที่แอป Inventory นะครับ แล้วก็ลองทดลองสร้าง Product ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ สินค้า ตัวใหม่ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นนะครับ สังเกตนะครับว่าก็จะมียอด on hand แล้วก็ยอด forecast เป็นศูนย์ทั้งคู่แบบนี้เอาไว้นะครับ ทีนี้เราลองมาสำรวจนะครับ ทดสอบการลองเปิดใบ พี โอ เพื่อซื้อสินค้าเข้านะครับ เราเลือก vendor สักคน สี่ขึ้นมานะครับ ลองซื้อสักหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ราคา ชิ้นละสิบ แล้วก็ confirm นะครับ พอเราออกใบ พี โอ นะครับ ในระบบนะครับ แล้วก็มี การสร้างใบรับของ มารอไว้ แต่ยังไม่ได้รับของเข้านะครับ ลองกลับมาดูที่หน้าของ Product ตัวนี้นะครับ แล้วเรา refresh นะครับ เราก็จะเห็นว่ายอด on hand นะครับ ยังคงเป็นศูนย์เพราะว่าเรายังไม่ได้รับสินค้าเข้านะครับ แต่ว่ายอด forecast เห็นเป็น หนึ่งร้อย นะครับ มาดูนะครับว่า forecast หนึ่งร้อย มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ มันก็จะโชว์ว่า หนึ่งร้อย เกิดจาก on hand ที่เป็นศูนย์นะครับ บวกกับ incoming ก็คือไอใบรับของที่รอรับของเข้า หนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ บวกกันออกมาก็เลยเป็นเลข หนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ สมมุติว่า ผมรับของเข้านะครับ ก็ทำการรับของกด validate นะครับ apply อ่า อันนี้เป็น done นะครับ เรากลับมาดูที่ข้อมูลของตัว product ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า ทั้งเลข on hand นะครับ แล้วก็เลข forecast เป็นร้อยทั้งคู่นะครับ เราลองกดเข้ามาดูที่ตัว on hand นะครับ ก็จะเห็นว่า on hand ตัวนี้นะครับ มียอดเป็น หนึ่งร้อย นะครับ นี่นะครับ ตัว forecast ก็ยังคงเป็น หนึ่งร้อย อยู่นะครับ กดเข้ามาดูก็จะเห็นว่า อ่า หนึ่งร้อย เกิดจากอะไรนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เรายังไม่ได้รับของนะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย แต่ว่าพอมาคราวนี้เรารับของเสร็จแล้วนะครับ ก็ มีตรงนี้เป็น เอ่อ หนึ่งร้อย แล้วโดยเป็นศูนย์แทน บวกกันมาก็ยังคงเป็น หนึ่งร้อย อยู่นะครับ ทีนี้เราลองทำสลับกันนะครับ เราลองมาขายสินค้าออกดูนะครับ เลือกลูกค้านะครับ เราก็เลือกสินค้าเมื่อสักครู่ ลองขายออกไป สิบห้า สิบห้า ชิ้นนะครับ unit price นี่นะครับ ห้า เหรียญนะครับ ยู เอส ดี confirm นะครับ ระบบสร้างใบ ส่งของนะครับ แต่ว่าใบส่งของนี้ก็แค่ reserve ของไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ส่งจริงนะครับ ทีนี้เราลองมา refresh ดูว่าระบบเห็นสต็อกยังไงนะครับ refresh จะเห็นว่า on hand นะครับยังคงเป็น หนึ่งร้อย อยู่ เพราะว่าระบบ แค่จองของเตรียมส่ง แต่ว่ายังไม่ได้ตัดจริงนะจะเห็นว่ายอด forecast หายไป สิบห้า นะครับ เรากดเข้ามาดูตรง forecast ก็จะเห็นว่า ยอด แปดสิบห้า ที่เป็น forecast ก็เกิดจากว่า on hand หนึ่งร้อย เนี่ย เราก็บวก outgoing ก็คือเตรียมส่งของ สิบห้า ลบกันออกมาก็เหลือ แปดสิบห้า แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมรู้ว่าผมจะส่งของออก แต่ว่าจะลองส่งแบบไม่เต็มจำนวนนะครับ ตรงนี้เราลอง เอ่อระบุว่าเราจะส่งจริง สิบ นี้นะครับแล้ว confirm แล้วก็ validate แล้วก็สร้าง back order รอไว้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเราส่งจริงไปแล้ว สิบ แต่ว่าเรายังยังเหลือสินค้าที่เราส่งอีก ห้า ที่เหลือนะครับ ก็ลองกลับมาดูที่ตัว product นะครับ ก็จะเห็นว่า on hand จาก ร้อย ก็เหลือ เก้า เหลือ เก้าสิบ แต่ว่า forecast ยังคงเป็น แปดสิบห้า อยู่นะครับ เราลองกดเข้ามาดูที่ตัว on hand นะครับ มันก็จะโชว์แบบนี้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูที่ตัว forecast นะครับ แปดสิบห้า มาจากตรงไหนนะครับ ก็คือ on hand ที่มันเหลือ เก้าสิบ เนี่ย เราก็บวก เอ่อเราก็ลบสินค้าที่รอส่งตามหลังอีก ห้า หน่วยตรงนี้ ลบกันก็ได้ออกมาเป็น แปดสิบห้า แบบนี้นะครับ พอ เราไปทำการส่งสินค้าอีก ห้า ชิ้นที่เหลือนะครับ อันนี้ นะครับ สมมุติว่าอ่า คราวนี้เราส่งเต็มจำนวนนะครับ นี่ แล้วเรา confirm ตรงนี้ไปนะครับ ถ้าเรากลับมาดูนะครับ on hand ก็จะเหลือ แปดสิบห้า แล้วก็ forecast ก็เหลือ แปดสิบห้า เหมือนกันนะครับ กดเข้ามาดูนะครับ ก็จะเห็นว่า อ่า มันก็จะเป็น on hand เนี่ย แปดสิบห้า ตั้งไว้ ไม่มี incoming ไม่มี outgoing ก็เลยออกมาเป็น แปดสิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็สรุปได้ว่า ยอด forecast นะครับ มันจะเกิดจากเอายอด on hand ตั้งไว้นะครับ แล้วก็บวก incoming incoming ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นในทั้งการที่เราไปออกใบ เอ่อ พี โอ จัดซื้อแล้วก็รอรับของเข้า หรือว่าอาจจะเป็นการผลิตก็ได้นะครับ แล้วก็ outgoing ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเรารอตัดของออก มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ให้ แล้วก็เอามา เอามาคำนวณออกมาเป็นเลข forecast ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราลองมาดูเพิ่มเติมว่า จากข้อมูล สินค้าตัวนี้ที่เป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเปิดใบเสนอราคาเพิ่มนะครับ ตัวหนึ่งนะครับทดลองดูนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อีกตัว นี่นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ไป เช่นยี่สิบ นะครับทีนี้ตรง other info ตรงนี้นะครับเรามีเราระบุเพิ่มเติมว่า เราจะเอา delivery date เนี่ยเป็นสมมติวันที่ยี่สิบสองแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ confirm นะครับ อ่ะมันก็จะเกิดเป็น delivery date ตรงนี้อ่าใบส่งของตรงนี้ก็จะมีสแตมป์ตรงนี้เป็นยี่สิบสองแทนนะครับ ทีนี้เราลองมา ดูว่าสินค้านี้นะครับมี forecast เป็นยังไงนะครับ จะเห็นว่า forecast ก็คือหกสิบห้านะครับแล้วก็ เราก็จะเห็นว่าระบบมีการพลอตกราฟแบบนี้ให้นะครับเราลองเล่นต่อนะครับเช่นเราไปที่ ใบสร้างใบเสนอราคาเพิ่มเติมอีกนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าบ้างนะครับเอาเจ้าอื่น นี่นะครับ นี่เช่นเอา ไป เจ็ด แล้วก็ delivery date เอาเป็น ยี่สิบห้านี้นะครับแล้วก็ confirm นะครับ แล้วเรามา refresh ตรง forecast ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะ forecast ก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีแต่ขายออกนะครับทีนี้สมมติว่าเรามา เข้านะครับ ซื้อเข้าตรงนี้อีก สี่สิบ นะครับ confirm order นะครับ แล้วก็ซื้อเข้าอีกรอบหนึ่ง duplicate ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้เอาเป็นสามสิบ แล้วตรงนี้เราก็ระบุ ระบุวันนะครับเช่นเอาเป็น เอ่อยี่สิบ ยี่สิบสามเป็นต้นนะครับแบบนี้แล้วก็ confirm นะครับ พอเรามา refresh ตรงนี้ดูนะครับ ระบบก็จะปรับตัว forecast นะครับตาม ยอดสินค้าที่จะเข้าแล้วก็ออกนะครับทำให้เราสามารถเห็นได้ว่านะครับเราจะมี สินค้าอยู่เท่าไหร่ในระบบนะครับ ส่วนการแปลความของตารางข้อมูลข้างล่างนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นสองซีกนะครับ ซีกฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือ incoming ก็คือเราจะไปได้ของเนี่ยมา จากเอกสารตัวไหนนะครับ วันที่เท่าไหร่ที่จะเข้ามาด้วยจำนวนเท่าไหร่นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็คือ ออกก็คือฝั่งขายนะครับ ว่าเราจะขายออกเนี่ยด้วยจำนวนเท่าไหร่นะครับ ด้วย เอ่อ เอส โอ ใบไหน ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลิกไปดูข้อมูลได้ นะครับ มันก็จะลิงก์ถึงกันอยู่แบบนี้ เราก็สามารถที่จะเปิดค่อยไปค่อยมาเพื่อ ดูได้ว่าสินค้าตัวนี้นะครับ มันมีการเคลื่อนไหว ในแง่ของตัว forecast นี้ยังไงนะครับ